คุณผู้ชมครับเจอกันอีกคลิปนะครับสำหรับแอร์เคลื่อนที่ JPX ครับผมอันนะครับผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท JPX ประเทศไทยจำกัดวันนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการดูแลรักษาแอร์เคลื่อนที่ JPX เพื่อให้ประสิทธิภาพการทำงานมันดีขึ้นนะครับทำความเย็นได้เต็มระบบยืดอายุการใช้งานของแอร์เคลื่อนที่ด้วยนะครับหลักๆแล้วนะครับแอร์เคลื่อนที่นะครับควรที่จะทำความสะอาดแผ่นกรองอากาศด้านข้างเครื่องนะครับลูกค้าดึงขึ้นมาเลยทั้งสองอันนะครับบริเวณแผงคอยล์ร้อนและแผงคอยล์เย็นเห็นไหมครับเอาเจ้าตัวนี้นะครับทั้งสองแผ่นนะครับไปล้างทำความสะอาดหลังจากนั้นเช็ดให้แห้งนะครับเสียบเข้ามาใส่เหมือนเดิมนะครับ วิธีการทำความสะอาดก็อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ยังดีนะครับสังเกตบริเวณที่จุกด้านล่างนะครับเป็นจุกระบายน้ำลูกค้าไม่ต้องต่อสายยางนะครับสำหรับแอร์เคลื่อนที่ JPX เพราะว่ามีระบบหมุนเวียนน้ำนำไประบายความร้อนในส่วนของคอยล์ร้อนนะครับแต่อย่างนี้ครับแนะนำอยากใช้แอร์นานๆอยากใช้แอร์เย็นนานๆความสกปรกน้อยๆรบกวนอย่างนี้ครับสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ยังดีหลังจากลูกค้าใช้งานเสร็จนะครับลูกค้าเปิดจุกระบายน้ำนะครับตะแคงเครื่องประมาณสักสี่สิบห้าองศาครับเพื่อให้น้ำเนี่ยออกทั้งหมดนะฮะ เท่านี้เองนะครับหลังจากนั้นปิดจุกแล้วก็เปิดใช้งานต่อได้ลูกค้านะครับที่มีชุดสองท่ออยู่แล้วนะครับของเราเนี่ยครับก็ควรที่จะถอดชุดสองท่อออกมาก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็นำแผ่นกรองอากาศ ออกไปล้างด้วยนะครับผมเพิ่มเติมในส่วนของสายไฟนิดนึงนะครับคุณผู้ชมทุกท่านถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ต่อเต้าเสียบโดยตรงเต้ารับโดยตรงนะครับใช้สายไฟ ใช้ปลั๊กพ่วงนะครับปลั๊กพ่วงนี่ฮะควรที่จะมีฟิวส์ด้านข้างเครื่องแบบนี้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าลูกค้าเสียบปลั๊ก แอร์เนี่ยครับในกรณีที่เสียบไม่สนิทอย่างเงี้ยครับหลวมๆอย่างเงี้ยครับไปเดินเตะเนี่ยครับความร้อนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นระหว่างขั้วของ ปลั๊กไฟนะครับก็จะทำให้เต้าละลายหรือว่าตรงนี้นะครับเกิดความชำรุดความเสียหายนะครับไอ้ฟิวส์ตัวนี้นะครับมันก็จะเด้งก่อนปึ้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาแอร์ก็ไม่ทำงานพอแอร์ไม่ทำงานเสร็จปุ๊บนะครับลูกค้าก็รู้แล้วว่าอ๋อโอเคมันอาจจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรเกิดขึ้นนะครับไปกดฟิวส์ปุ๊บแอร์ก็ใช้งานได้ปกติอีกนิดนึงครับเต้ารับที่อยู่ที่ตัวผนังห้องของลูกค้านะครับเวลาที่ลูกค้าเสียบนะครับไฟเข้าไปอย่างนี้นะครับบางท่านเสียบไม่สนิทอย่างนี้อย่างนี้โอเคนะครับถือว่าสนิทแต่ถ้าไม่สนิทอย่างเงี้ยครับบางทีมันห้อยอย่างเงี้ย มันห้อยแล้วก็เป็นสายไฟลงไปเลยเนี่ยความร้อนมันจะสะสมอยู่ที่ระหว่างขั้วสองขั้วนี้เกิดอันตรายได้เช่นกันนะครับประสิทธิภาพการทำความเย็นของแอร์เคลื่อนที่ก็จะทำไม่ดีไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบางทีก็อาจจะเกิดเครื่องสั่น นะครับไฟฟ้าเดินเข้าไม่เต็มระบบก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแอร์เคลื่อนที่ถ้าเกิดอาการไม่เย็นผมพูดต่อเลยนะครับลมออกมาไม่เย็นนะครับลมร้อนลองคลำท่อนิดนึงครับว่ามีลมร้อนออกไหมถ้าลมออกแต่ไม่ร้อนนะครับลูกค้าต้องปิดเครื่องไว้ สี่สิบห้า นาทีเพื่อให้คอมเพรสเซอร์เย็นตัวลงหลังจากนั้นลูกค้าเปิดใช้งานใหม่ได้ตามปกตินะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปที่ ข้อควรระวังแล้วก็วิธีการดูแลรักษาแอร์เคลื่อนที่เบื้องต้นนะครับ จบเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการดูแลรักษาแอร์เคลื่อนที่แล้วก็พบกับผมใหม่ ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ JPX ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ